ยกให้เป็นพระเถระ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พรรษาเดียวกับหดได้
นะครับหลังจากครูบาอาจารย์นะครับได้รับการเถราภิเษกนะครับยกขึ้นเป็นพระเถระเรียบร้อยเลยนะครับญาติโยม
สองพรรษากับหดได้ สามพรรษากับหดได้เป็นต้น
ครูบาอาจารย์นะครับสรงน้ำให้เรียบร้อยนะครับ
เออ เป็นว่าเถราภิเษก
รับผ้าและก็เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังจะรอ
ยกให้เป็นพระเถระ
อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ตีฆ้องนะครับ ตามประเพณีนะครับ
เอาแล้วเราพอบันนี้
เด้อนะครับนี่นะครับ
นิมนต์เป็นนางตีของได้กัน
พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ
สีหังนาธรรมนทันเตเต
พระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับเจ้าวาดนู้นวัดป่าคำเมกนู่นนะครับ
เออจะหลงผ่าได้มาเด้อ ผ่าไผผ่า หลงกันเลย
อันนี้เป็นแต่ละรูปนี่เป็นศิษย์รุ่นแรกๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นี่แอดมินของวัดบ้านเก่าบอนะครับเนี่ย
นิมนต์จากปลัด พระผู้ปลัดแต่มหาวิทยาลัย
เด้อ โอ้เปลี่ยนตาเลยนะครับพระอาจารย์
โอ้ได้ทั้งประโยคเก่าได้ทั้งด็อกเตอร์มาเลยนะ
พระครูนะครับ สิริปัญญาวิชัยเจ้าคณะอำเภอศรีสงครามพันธบอนะครับ
นิมนต์ประกอบพิธีและผู้วิเทียมเด้อมีอย่างแน่เฮ็ดอย่างแน่
เหลือสองคนนะครับผู้ติดตามนะครับ เด้อนะครับพระอาจารย์พระครูปลัดศักดิ์ศรีจันทวังโสนะครับเลยลงมาก็เป็นพระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับ พระอาจารย์สวัยนะครับ จันทสาโลพระอาจารย์ด็อกเตอร์ สุนันท์สุมังคโลและก็พระเจ้าอธิการนะครับไพรัชชินวโรนะครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงนะครับเห็นแล้วนะครับเนี่ย
พนมมือเด้อ
นู่นนะครับพระอาจารย์พระครูกำลังจะตีฆ้องนะครับนู่นนะครับ
ประกาศในเทวดาทั่ว
พละกำลังยังดีอยู่นะครับเนี่ย
จักรวาล แสงโสจักรวาลได้ยินได้อนุโมทนา
เสียดายของน้อยนะครับ สาธ
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหุลาย
ดูพลังของพระอาจารย์มหาศักดิ์นะครับทำงานก่อสร้างอยู่ที่ศาลาใหญ่โน่นนะครับเนี่ย <laughs> ถ่ายลงเฟซเมื่อไหร่ก็อยู่บนหลังคานะครับทำงานก่อสร้างอยู่ที่วัดป่าคำเม็กนนนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับพระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ
โอ้เสียงมวนเลย
เด้อนะครับ
โอ้ พอได้เสียง
พระอาจารย์พระครูปลัดศักดิ์ศรีจันทวังโสนะครับ
มวนมวนเลย
เสียงดังดีนะครับ
สาธ
พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับประเรียนธรรมเก้าประโยคนะครับ
ุ ครับ
โอ้ดังดีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เนื้อ
ประโยคเก้าสาธุ
พระอาจารย์สวัยนะครับจันทสาโรนะครับ
เอา เลขขาบัน
ผู้ช่วยเจ้ารองเจ้าวาดวัด
เอ อสาธุ
ศรีบุญเรืองบ้านหัดแพงนะครับพระอาจารย์ดรสุนันท์สุบังคโลนะครับน่าดังดีนะครับนี่
เอาด็อกเตอร์บัดนี้ ด็อกเตอร์ ตีกอง เอาสาธุ
รูปสุดท้ายนี่พระอาจารย์ไพรัชชินวโรนะครับ
เอาสุดท้ายบัดนี้ โอ้ยเห็นไหม
โอ้ดังดีนะครับเนี่ย
สาธุ
นี่ใช้กำลังแค่ครึ่งเดียวนะครับเหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งอยู่นะครับเนี่ย
นิพพานะปัจจโย
โอ้ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ เหลือแต่กรวดน้ำรับพรแล้วนะครับ พิธีอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นพิเศษนะครับ กรวดน้ำใส่ฟ้า เอ่อ ใส่ของเลยนะครับเนี่ยจะเรียกว่าฝาของก็ยังไงนะครับ เด้อนะสาธุอนุโมทนานะครับผู้ใดมาเข้าชมขอให้อายุยืนยืนจากสิบปีเป็นร้อยปีจากร้อยปีเป็นร้อยยี่สิบปีเด้
ยะ ถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง
อ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศ ภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโก อภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจาย จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังติอัตถลาธาสุขิตาวิรุณหา ทัสสะสเนหโรคาสุขิตาโหทัสสหสัพเพหิยาติภิ มินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา จริโยปัจจายจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชาเทวตา มนุสาจามัชตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขิวันตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิ ทัง ปเตทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิปังสุรเพเกวตนุปาทา เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภเวภเว สติปัญญาสัมเลโคริยมหินามาราลพันตุโลกาสังกาตุญจาวิเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะอาโรกาสังลพันตุมา
สาธ
สาธุ
ุ นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโยโห
โห
ต
ตุ
ุ
โอ้ยจะเป็นบุญขาดเนาะ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เด้อขนมเด้อ ตลอดทั้ง